อีกี้มันเป็นสกอยล่าสุดอีกี้แต่งตัวไม่เสร็จนะคะ วันนี้มาดูลูกค้าเปิดบิลช่างนะคะนี่ได้อะไรกันบ้างนะคะ
เขาขายให้เรา ผม
อันนี้ลูกค้าเป็นลูกค้าใหม่นะคะ มาเปิดบิลครั้งแรกนะคะ ก็ได้ยางแล้วก็ได้ดุมกระจกนะคะ ไปติดหน้าร้านหนึ่งคู่เนาะนะคะซี่ลวดแล้วก็มีนี่เลยโช้คเดิมนะคะ โช้คเดิมเวฟนะ อันนี้ปลอกมือเดิมค่ะ พร้อมไส้เร่งครบชุดอันนี้ราคาหลักสิบนะคะ แล้วก็
กู้
อย่างยางกระชากตัวนี้ราคาประมาณ 20 กว่าบาทนะคะ
ขาย
ส่งให้ลูกค้าเนาะ
ที่
ตะกร้าชุดดำนะคะ
ดาว
อันนี้เอาไปต่อกำไรหน้าร้านได้เลย เพราะว่าราคาขายปลีกแค่199นะคะ ลูกค้าแต่ว่าอันนี้ก็ได้ราคาส่งถูกไปอีกนะคะ หัวเทียนค่ะนี่ หัวเทียนก็ยกกล่องแบบนี้เลยค่ะนะคะ มีอะไรอีก กระจกเดิมราคาหลักสิบค่ะ วงล้อสำหรับลูกค้าช่างที่มาเปิดบิลนะคะ อันนี้ 490 นะสำหรับงานล้างสต็อกนะคะ ถ้าใครสนใจเป็นช่างนะคะ เข้ามาเอาวงล้อก็เข้ามาได้เลย อันนี้แบบหมดแล้วหมดเลยนะคะ แล้วก็มีปตทหนึ่งลังค่ะ
รถหาปลา
แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ชุดโซ่สเตอร์เดิมตัวนี้นะคะ ของเวฟ110เวฟ125นะ ส่งแค่ชุดละ 185 บาทเท่านั้นสำหรับคนที่เป็นช่างเนาะนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาหน้าร้านได้นะคะ นี่เยอะมาก
700กว่าบ้านนี้ไป700